อาจารย์กำหนดกฎเกณฑ์ทุกอย่างไว้หมด ตุลาอาจารย์จะเข้าวัด ตุลาอาจารย์จะไปอินเดีย ดังนั้นเดือนตุลาจะเป็นเดือนสุดท้ายที่อาจารย์ใช้ชีวิตขวนขวายทุกอย่างในทางโลก แล้วช่วงปลายตุลาจะเข้าวัด ไปเตรียมตัวเองเป็นผ้าขาว1 เดือนก่อนบวช หลังจากนั้นครูบาอาจารย์จะตัดสินใจว่าจะบวชในช่วงเวลาใด อาจารย์จะบวชในช่วงเวลานั้น แต่ มันมีปัญหาหนึ่งอย่าง ถ้าอาจารย์เคลียร์ไม่หมดใน5 เดือนนี้ ยังบวชไม่ได้ คดีหนึ่งคดีคือคดีอาญา คดีหนึ่งคดีคือคดีแพ่ง คดีหนึ่งคดีคือคดีอาญาก็คือคดีที่มีทนายท่านหนึ่งคนดังที่เคย ออกมาฟ้องอาจารย์ ออกมากล่าวโทษร้องทุกข์กล่าวโทษอาจารย์ กล่าวโทษอาจารย์ที่กองปราบ ตอนนี้เรื่องมันตกลงมาที่สน.แล้วตำรวจก็เรียกอาจารย์เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหา อาจารย์ก็เข้าไปรับทราบข้อกล่าวหามาเรียบร้อยแล้ว และอีกกรณีหนึ่งเดือนนี้แหละจะรับทราบข้อกล่าวหาในช่วงสิ้นเดือน เป็นคดีหมิ่นประมาทจากทนายท่านหนึ่งเหมือนกัน หมิ่นประมาท แต่คิดว่าคงไม่มีอะไร ระหว่างนี้ใน5 เดือนถ้าเราเคลียร์ทุกอย่างปัดตกลงไปได้ อาจารย์ก็จะได้บวชตามกำหนด แต่ถ้าไม่ปัดตกไปไม่ได้ ก็ยังไปบวชไม่ได้ ก็ยังต้องข้ามต่อไป ถ้ามันเป็นคดีความขึ้นมา ประทับรับฟ้องทุกอย่างฟ้องอัยการสั่งฟ้อง ยาวๆ โอกาสในการที่จะบวชต้องรอจนกว่าคดีจะถึงการสิ้นสุด อาจารย์ถึงจะไปบวชได้ มันมีเงื่อนไขวางไว้ เพราะฉะนั้นหลายคนที่บอกว่าไม่มีใครก็ห้ามไปบวชก็นี่ไง คนที่ห้ามกูมันอยู่ในชั้นตอนนี้มันอยู่ในชั้นสืบสวนสอบสวนมันจะไม่ห้ามกูได้ยังไง แล้วเขาตั้งเจตนาชัดเจนเลยว่าเขาจะไม่ให้อาจารย์บวช เขาประกาศตรงนี้ชัดเจนว่าไม่ให้บวชยังไงก็จะหาวิธีการทุกทางไม่ให้อาจารย์บวช แต่อาจารย์เฉย อาจารย์ไม่สนใจ ถ้าอาจารย์มีวาระในการบวชอาจารย์ย่อมได้บวชถ้าไม่มีวาระในการบวชอาจารย์ก็ไม่ได้บวชตามเหตุตามปัจจัยไม่ต้องอีกหนาละอาใจอะไร ดังนั้นเราจะเป็นอะไรยังไงก็แล้วแต่ ใครจะเป็นยังไงก็แล้วแต่ ไม่ต้องไปสนใจไม่ต้องไปกังวลอาจารย์ไม่กังวล อาจารย์มีโอกาสไปคุยกับหลวงพ่อกันหา และอาจารย์ก็เล่าให้ท่านฟังเรื่องนี้ ด้วยอาการยิ้มแย้มแจ่มใสไม่รู้สึกทุกข์ร้อนอะไร และหลวงพ่อกันหาพูดมาคำนึงแล้วก็ขำจะติดคุกก็ติดไปเถอะอาจารย์ก็ขำต่างคนต่างขำทั้งหลวงพ่อกันหาก็ขำอาจารย์ก็ขำ แล้วก็บอกว่าติดไปเลย เราเป็นพระแล้วจะอยู่ที่ไหนก็เป็นพระได้ทั้งนั้นอยู่ที่ใจ อาจารย์ขำกราฟเลย บอกใช่ครับหลวงพ่อผมไม่เคยกลัวเลยแม้แต่นิดเดียวว่าผมจะติดคุกติดตารางถ้าผมเข้าคุก ผมก็จะไปสอนธรรมะในคุกต่อไป ดีซะอีกมีคนที่กูสอนตั้งเยอะ
ระวังหลุด
แล้วมันจะมีโอกาสในการฟังมากกว่าอีกคนนอกแล้วไม่เหนื่อยเดินทางด้วย แล้วมีโอกาสสอนซ้ำๆให้กับไอ้พวกนี้ตั้งหลายเดือน บรรลุธรรมมาในคุกอะไรง่ายๆกูว่ากูจะสอนให้ไอ้พวกนี้เป็นโสดาบันอยู่ในคุกกันนะ กูชนะเลิศเลยนะ ออกมานี่เป็นโสดาบันกันหมดเลยนะ ออกมาจากคุกครั้งแรกของประเทศไทยนะกูจะบอกให้ มันจะเป็นตัวแบบชั้นเลิศเลย
ไม่เป็นไรเดี๋ยวอาจารย์เห็นเขา
นี่ ดังนั้นเราอย่าไปกังวลกับอนาคตที่ยังมาไม่ถึง
เตรียมกันมาแล้ว
เราอยู่กับปัจจุบันมันจะเป็นยังไงปล่อยให้มันเป็นไปยอมรับไปตามความเป็นจริงเพราะดีดดิ้นไปเปลี่ยนแปลงอะไรได้ไหมไม่ได้อยากเปลี่ยนแปลงทำยังไงสร้างเหตุขึ้นมาให้มันเปลี่ยนแปลงถ้าสร้างเหตุแล้วมันเปลี่ยนแปลงไม่ได้ทำยังไงปล่อยวางซะแล้วเดินไปตามกระบวนการของมันแล้วทำหน้าที่ของตัวเองอย่างดีที่สุดผลจะออกมายังไงยอมรับมันซะไม่ต้องไปทุกข์ร้อนเพราะหนีไม่ได้ แรงในในโลกเสมอด้วยแรงกรรมไม่มี ดังนั้นสัตว์โลกย่อมเป็นไปตามกรรมคือการกระทำทางกาย วาจาและใจของตนเองเสมอ หน้าที่เราคือมีสติสัมปชัญญะรู้อยู่กับปัจจุบันขณะ